<coughs> โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองแบบโง่ๆเลยนะครับ ทดลองแบบขำๆนะครับว่าเซตธนูปูกับเซตธนูออกอันไหนมันจะแรงนะครับ ผมจะเอาแบบไม่ต้องอัพขั้นอะไรเลยนะครับเพิ่ง craft มาใหม่ๆสดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเซตธนูปูนะครับ เซตธนูปูค่อนข้างแพงกว่าเซตธนูออกนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบ น่าจะเป็นที่ขยะหรือเป็นที่อะไรยังไม่รู้นะครับ เนาะก็ประมาณนั้นนะครับ ไม่มีออฟอะไรเลยนะครับ ผมจะมาลองนะครับว่าเซตไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับเพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่ craft ใครที่ เล่นใหม่นะครับ ว่า craft ยังไงนี่ครับมา craft ตรงนี้นะครับ สร้างอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย อัพขั้นให้สุดก็จะได้เป็นธนูออกนะครับ อัพ4ขั้นเราก็ได้เป็นธนูออกนะครับ ส่วนเสื้อนะครับ ผมก็จะไป เมืองนี้เลยนะครับ วาร์ปตามผมมาเลยนะครับ ผู้เล่นใหม่เกิดมาน่าจะวาร์ปได้เลยแหละครับ นี่เมืองนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย ก็เดินตามผมมาเลยนะครับ จะมาทดลองแบบให้เห็นกันเลยนะครับว่า อันไหนมันแรงกว่ากันนะครับ อันนี้เป็นธนูปูนะครับ อัพมาจาก อันนี้คือธนู ไอ standard เลยนะครับ แล้วอัพมาเป็นธนูปูนะครับ อัพให้สุดนะครับ มีทั้งหมด4ขั้นนะครับ ก็อัพให้มัน เต็มนะครับ มันก็จะได้เป็นธนูปูนะครับ อันนี้ส่วนเสื้อนะครับ อัพให้สุดนะครับ อัพให้สุดก็จะได้เป็นเสื้อของเซตออฟนะครับ <coughs> มาดูเสื้อของธนูปูแล้วกัน ไปอีกเมืองหนึ่งครับ นี่นะครับ อยู่เมืองนี้นะครับ เสื้อธนูปู ทดลองแบบโง่ๆเลยนะครับ แบบไม่ต้องอัพขั้นไม่ต้องอะไรเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าอันไหนจะแรงกว่ากันนะครับ อันนี้คือผมทดลองแบบส่วนตัวผมนะครับ งดดราม่า นะจ๊ะ ไม่มีห้ามมีดราม่านะครับ อันนี้เป็นเสื้อของธนูโอ้ย เกือบกด โอ้โหตกขอโทษด้วยนะครับ เกือบกดนะเนี่ย ก็อัพขั้นให้สุดนะครับ มันก็จะเป็นเสื้อธนูปูนะครับ ผมจะลองเซตนูออกก่อนนะครับ นูออกอะ ATK มันจะได้เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกก่อน ATK ยืนเมืองผมเท่าไหร่เนี่ย ATK ยืนเมืองผมอยู่ ตอนนี้อยู่ 5,800 นะครับ ถ้าผมใส่เซตออกมันจะได้เท่าไหร่ ก็ 8,000 นะครับ เซตออกอ่ะ AD มันจะได้ ATK เยอะนะครับ ผมจะไปยิงหุ่นฟางแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เซตออกอ่ะ ATK มันจะได้เยอะนะครับ ผมจะไม่กินอาหารอะไรสักอย่างนะครับ มีแค่อาหารใน วิ่งไวที่มันยังติดอยู่นะครับ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นก็ได้นะ แต่ผมต้องกินไอ้ ASPD ผมกลัว ASPD มันจะไม่ถึงอะดิ ผมกินแต่ ASPD แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ผมกลัว ASPD มันจะไม่ถึงนะ ผมต้องกินยิงไว มันไม่มีอันใหญ่ว่ะ เดี๋ยวถึงไหมเนี่ย ออกถึงไหม ออกไม่ถึงครับ ผมต้องไปกิน ออกไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมันจะไม่เท่ากันนะครับ ผมต้องไปกินอาหาร B อะครับ AGIB อะน่าจะถึงอยู่ ออกไม่น่าถึงว่ะ มาดูกันนะครับว่ามันจะถึงไหม โอ้โห ขาดอีก10หาสัตว์ <laughs> โอ้โห ธนูออกนี่ทำยากเหมือนกันนะครับ 480 เนี่ย โอเค ได้แล้วครับ เดี๋ยวผม set skill ก่อนนะ ออกทำยากเหมือนกันนะครับ 480 แต่นูปูนี่ง่ายครับ กด AGIA อันเดียวจบเลยนะครับ แต่ออกนี่ต้องกดเยอะอยู่เนาะ มันจะได้เท่าเทียมกันนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบอันนี้นะครับ มากด โอเค พอดีแล้วนะครับ <coughs> มายิงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดไว้นะครับ เผื่อใครดูไม่ทันนะ ผมจะหยุดภาพช้าไว้นะครับ ผมจะหยุดไว้นะว่ามันจะยิงได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมหันมุมกล้องดีๆก่อนนะครับ ตรงนี้แล้วกัน โอ้โห มีคนมา ยิงเลยแล้วกันนะครับ ผมจะเดินไปยิงเลยนะ แล้วผมจะไม่ขยับนะครับ มันต้องขยับดิ เพราะว่ามันจะมี skill ไอ้ตัวนี้นะครับ เนี่ย เพิ่มระยะนะครับ งั้นผมจะเดินเข้าไปยิงเลยนะครับ มันถึงจะได้เท่ากันนะ ผมจะไม่ยืนเฉยๆนะครับ ผมจะอยู่ไกลๆแล้วเดินเข้าไปยิงเอานะครับ มันจะได้เท่าเทียมกันนะครับ โอ้โห มันมีคนมาครับ ผมทำยังไงเนี่ย มันมียิงอันเดียว ในบ้านผมก็ไม่มีอ่ะดิ ทำยังไงดีอะ แบตเหลือ 20% เด็ดเค ผมต้องปิดอะไรเนี่ย ผมต้องปิดคนออกเหรอ เฮ้ย มันหนีแล้วครับ มันหนีแล้ว มันหนีแล้ว <coughs> ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวเขาก็หนี เฮ้ย เขาไปแล้วครับ เขาไปแล้ว เราลุสวนเลยนะครับ ผมจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วครับ ไป ยิง มาดูกันนะครับว่ามันจะยิงได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยหยุดนะครับ ถ้าใครดูทันก็ดูทันตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครดูไม่ทันผมจะหยุดไว้นะครับ ว่ามันยิงได้เท่าไหร่นะครับ ผมจะยิง2รอบนะครับ ผมจะยิง2รอบ อันนี้คือรอบ2นะครับ ไม่เห็น300,000นะครับ ผมไม่เห็นเลข300,000เลยอะผมเห็นเต็มที่น่าจะ200,000 200,000บวกอะครับ ผมไม่เห็นเลข2เลข3เลยอะครับ นะ ผมเห็นเต็มที่270,000นะ ถ้าใครตาไวก็ช่วยดูทีนะครับ ก็จบประมาณนั้นนะครับ มาดูเซตปูนะครับ เซตปู อันนี้คือไม่ได้อัพขั้นไม่ได้อะไรเลยนะครับ แค่มาทดสอบแบบกากๆเลยนะครับ ทดสอบแบบทดสอบเล่นนะครับ เดี๋ยวผมรอให้ skill นี้หมดก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ มาทดสอบแบบกากๆเลยนะครับ ไอที่ผมอัพก็ประมาณนี้นะครับ ผมอัพประมาณนี้เลย <coughs> มาดูกันเลยนะครับ เซตอันนี้เซตนูปูนะครับ นูปูจะเห็นเลข3ไหมครับ หรือว่าเท่ากัน ผมจะยิง2รอบนะครับ หรือว่าจะเท่ากันครับ จังหวะนี้ อันนี้รอบ2นะครับ ถ้าเห็นเลข3ก็นูปูแรงกว่านะครับ แต่ถ้าไม่เห็นเลข3ก็ เพราะว่าน่าจะเท่าๆกันนะ เดี๋ยวผมจะหยุดให้ดูนะครับว่า โอเคครับ ประมาณนั้นนะครับ มันไม่ค่อยต่างกันเลยครับ จริงๆ มันไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ หรือว่ามันต้องอัพขั้นครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ หรือว่ามันต้องอัพขั้นมันถึงจะแรง มันถึงจะเห็นผลนะ อันนี้ผมเอาแบบเท่ากันเลย ไม่ต้องอัพขั้นอะไรเลยนะครับ เอาแบบเท่ากันเลยนะครับ ไม่มีอัพขั้นอะไรสักอย่าง หรือว่ามันต้องอัพขั้นครับเพื่อนๆ มันถึงจะแรงนะ อันนี้ผมแค่เอามาทดสอบนะครับว่าอันไหนมันจะ ถ้าเอาแบบธรรมดามายิงเหมือนกันนะผมว่ามันไม่ต่างกันหรอกครับเพื่อนๆ จริงๆ มันไม่ต่างกันเลย ถ้าใครดูทันก็นั่นแหละครับ เม้นไว้ด้วยนะครับว่าอันไหนแรงกว่ากันนะครับ นะ ถ้าใครสายตาดี ถ้าใครหยุดคลิปไวครับ ก็เม้นบอกกันด้วยนะครับว่าเซตธนูปูหรือเซตธนูออกนะครับ แบบไม่ต้องอัพขั้นอันไหนแรงนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีสาระอะไรนะครับ ก็มาทดลองแบบโง่ๆให้ดูนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ อันนี้คือคลิปนี้คือเป็น EP แรกเลยนะครับ ของการทดลองแบบโง่ๆนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้มี EP 2 ก็ขอสัก 100 ไลค์นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ